ซื้อเลย
เออ
138ไปซื้อเลยขายเฮือนขายเฮือนขายเฮือนขายหน้าขายรถไปซื้อเลยว่าซั่น
ว้า สมัยก่อนนะฮะ
สมัยก่อน
แล้วไปเผลอพูดทำไมพูดแบบนั้นล่ะแม่
จักมันออกเอง
บ้า
บ่มีไผเสียน่ะไปยืน
เออ มันมาอีกเด้เลขเก่าแม่นี่
แม่น่ะไปยืนอยู่หม่องกำแพงน่ะไปซื้อ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เทื่อเลยตัดซื่อ
เลขมันสิถูกติ
แม่
ๆเออเลยเลขสีเขาเลยตัดผมก่อนเลขมันคือนับบ่เขาแทบคือเอามันเข้าก่อนมาซะได้ว่า
โอ
งวดเมื่อกี้ก็เข้าไม่ใช่เหรอแม่
มัน้เข้าอยู่ ก็ เอซี่เขาถือกันนี้เขาเอาลอตเตอรี่เขามาขายนี่เห็นบ่
เออ
อืม
เขาก็เลยถามมาแม่เอาตัวไหนแม่เอาก็159อันนี้ อันบานนี้แม่มี91บ่ซั่นมีเอาโลดเอานั่นล่ะว่าซั่นเขาว่า
เข้า 91เลยบ่แม่
อื มเขาได้
เขาได้
ครับ ตัดผมใหม่นี่งามเลยนะแม่เนาะ
เลขสิเข้า
เด็กเลยก็
91เป็นเหตุบ่
แม่น
จั่งค่อยได้ตัดผม ฝันต่องวดแล้วบ่แม่
ก็ฝันต่องวดนั่นล่ะ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าอันบ้านนี้มันได้เก้าอัน50นี่เนาะเพิ่นสวดมนต์ไปสวดมนต์มาเพิ่นว่า รหัสเด้อเพิ่นว่า
รหัสตัวใด
950
950
บ้านนี้มันก็มีอัน จันจิรารหัสอันเลข0อยู่นี่เห็นบ่มันสิเป็นเลข6อยู่ใต้เด้เลข6อยู่ใต้นำ
อืม อืม
เลข6อยู่ใต้เลข0น่ะ นางสวดมนต์อยู่น่ะ
อืม
เออรหัสมันนะเพิ่นว่า
อืม
บ้านนี้
ฝันบ่แม่
ฝัน
แม่ได้ตีเป็น950
ก็เลยตีเป็น950ก็หันหัวขึ้นหัวลงเอ้าคันสิไปตัดมันบ่คันเขาเจ้าสิตัดนะเลข3 ตัวน่ะ950
อืม เออ
ครับ
งวดที่แล้วคือเข้า91เนาะค่ะ
แม่น
กี่งวดแล้วแม่เนี่ย
มาตลอดแต่ว่าบ่ดังจักเทื่อ
หือ
อืม
มาตลอดแต่ว่าบ่ดังจักเทื่อ
มันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่ดังแม่
มันเป็นหยังบ่ดังแหม ยามสิดังก็แล่นหนีอันแอดมินแหม
<laughs>
ยามสิดังก็จะเอิ้นหายากยากแอดมินมาถ่ายทำนั่นบ่มาจักเทื่อ
บ่มาจักเที่ยติเด็ก
ว่า
เออผัดว่าอันถ่ายแล้วเด้ไปหยังอีกผัดว่า
เออ
บ่มาจักเทื่อ
ก็เลยไม่ดังกับเขาสักที
ก็บ่ดังจักเทื่อ
โอ้
ก็ยังว่า
งวดนี้สิดังเด้
อืม
งวดนี้ก็สิให้ดัง
เด้แม่
คือว่าฝันว่าโทรศัพท์เสียบ่
โทรศัพท์เสีย สองตัวบ่ต้องกลับเนาะ
ฝันบ่
ฮะ
ฝันบ่
ฝัน
อืมถ่ายมันตัวใดล่ะแม่
ถ่ายมันน่ะ783
783โทรศัพท์ถ่ายมัน783
แม่น
อืม
งวดนี้เอาง่ายๆคือขอดังเลยว่างั้นเถอะ
แม่น
แม่นปะ
แม่น เขาดังเลย จังไดก็เอาให้ดังเลย
<laughs>
ได้กบแต่ว่าได้กบหน่อยตัวนึงเฮ็ดไปปลูกอันนั้นน่ะ
บอก FC นะแม่
เออ
เออ
ขอดัง
แม่ขอดังเพราะว่าไปขุดไปปลูกตะไคร้ได้กบหน่อยตัวหนึ่ง
อืม
เออ
อืมโชคแล้วตัวนี้
ถูกบ่
โชคเหรอได้เหรอ
โชค
ถูกก็ถูกฟังเอาเด้อกบหน่อยตัวหนึ่ง
เออ อืม
อืม
ได้กบหน่อยตัวหนึ่ง จังว่า
95ตัวเนาะ
95บ่เอายังว่า
ตรง ตรงเลขฝัน
ตัวเลขฝันน่ะมัน950แต่ว่าบ่ต้องเอามาตัดสองตัวดอก9559น่ะ
อืม
เอาตัดทิ่ม แต่ว่าคันสิเอา95น่ะเอา91ดีกว่ามันฝันมากบเอาเห็นกบน้อยตัวหนึ่งแต่ว่าตัดทิ่ม
มันออกไปแล้วงั้น
มันออกไปแล้ว9559
บาดนี้ท้ายโทรศัพท์คือ
ไป
738
แม่น
โอ
738ว่านี้
้
บ้านนี้ฝันว่าไปเอาอันโทรศัพท์เจ้าของเสีย
อืม
สมมติว่าเนาะอันจักไปไสในฝันน่ะเว้าในฝันนี่เว้าในฝัน
อืมอืม
ฝันว่าไปไสบุในฝันน่ะ ไก่แม่ไก่น้อยหลายหลายอยู่ข้างล่าง
อืม
เจ้าของนี่เอามือไปลูบหลังไก่จังซี่ล่ะ ลูบซื่อๆลูบซื่อๆฝัน
อืม
บ้านเราคืนไปทางเทิงสูงๆพุ่นล่ะ ไปสูงๆบ้านไปลืมโทรศัพท์เจ้าของแหม ก็บ่แม่นมาลืมได้โทรศัพท์เสีย
อืม โทรศัพท์เสีย
ลงวันนี้ลงมาข้างล่างหุ้ยโทรศัพท์กูไปไสวะเสียตามหาโทรศัพท์เลยบาดนี้ ตามหาโทรศัพท์ในฝันนี่นี่ บ้านนี้ตามหาอยู่หั่นน่ะกำลังก้าวขึ้นไปสิก้าวขึ้นไปทางเทิงอีกอะนะ
อืม
บ้านนี้อัน เว้าสิว่าเว้าพ่อใหญ่สวัสดิ์ไปขายของมาจอดอยู่นี่ เลย อันโทรศัพท์เอิ้นเฮา
ครับ
นอนบ่ตื่นน่ะนะมันสิไปใส่บาตรยามเช้าสิบ่ทันนอนบ่ตื่นเพิ่นเลยมาโทรศัพท์เอิ้นนอนจั่งใดคือนอนคักแท้เพิ่นว่า
อืม
ครับ
เพิ่นโทรแจ้งมาว่าโทรศัพท์เจ้าของเสียน่ะ ไปหาโทรศัพท์กำลังก้าวขึ้นบันไดตัวหนึ่งเพราะอันพ่อใหญ่น่ะก็โทรมา บาดโทรศัพท์เจ้าของก็ดังเด้บาดนี้ดังบ่ไปรับเด้
อืม
แม่อันของฟ้าน่ะบ่ไปรับโทรศัพท์
อืม
ฝันใช่ไหมแม่
ฝันน่ะ
โอ้ในฝัน
บาดนี้ฝันแล้วตื่นขึ้นมาแหม
โอ้
ครับผม
ตื่นขึ้นมาว่าโทรศัพท์เจ้าของเสียกูไปหาโทรศัพท์บ่เห็น โทรศัพท์ดังอยู่ซั่นน่ะบ่รับสายเขา <laughs> นั่งอยู่จึงลงอยู่ บ่รับโทรศัพท์แหม
อันนี้ฝันใช่ไหม
บ่ได้แท้โทรศัพท์มันดัง
ก็ฝัน
ครับ
บาดนี้บ่รับโทรศัพท์บัดนี้
ครับ
เอ้าบ่รับจักเที่ยก็บ่รับจักเที่ยเดะ
ท้ายมันเบอร์อะไรนะ
783
783อ๋อก็เลยเป็นที่มาของ 783
แม่นเป็นที่มาของ 783ว่าโทรศัพท์เสียบัดนี้เขาก็โทรอยู่หั่นล่ะ
โอ้ ครับผม
บาดนี้อันแม่น่ะก็บ่ไปรับเลยก็เสยคือบ่ฮู้จักบ่ฮู้หยังนะโอ๊ยโทรศัพท์กูเสียกูสิไปรับมันเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า
อืม
อืม
มันก็ดังอยู่หั่นล่ะโทรศัพท์น่ะ
อืม
ดังดังจนกว่าอันหน้าขี้เขามากับอปเขามานี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่า38แม่นี่แต่กี้นั่นบอกเขาจนเขาว่าบ้า
แม่นจนว่า
บอกจั่งใดก็งวดนั้น
ไปซื้อเลยว่าซั่นว่า
ฮะ บอกเขาว่ายังไงนะ
เอ้ย
ไปซื้อเลยไปขึ้นกำแพงเขา
เอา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 
ไปซื้อเลยว่าซั่นว่า
เออเออ
อ้าว เดี๋ยวเด้อแม่
พี่น้องพี่น้องไปซื้อเลขแล้ว 183ว่าซั่นว่า
เออ เออเออ
ไปไปซื้อเร็วๆเร็วๆว่าซั่นขายเฮียนก็ขายก็ไปซื้อขายอันเฮียนขายรถขายบ้านขายนาไปซื้อตัวนี้เลย
ขายหยังก็
ขายเฮียนขายรถขายบ้านขายเบิดทุกอย่างน่ะ
ไปหลงปากบอกเขาอย่างเงี้ย
เออไปทุ่มไปทุ่มว่าซั่นว่า
ซุ่มตัวไหน
อันตะกี้มันเด็กบ้านว่า 183 138 183 138 ว่าซั่น
สมัยก่อน
บัดนี้มันออกอีหลี
ออกอีหลี บัดนี้บอกเขาแล้วเด้ บอกเขาแล้วมานั่งคิด อุ้ย กูคือฮ้องคักแท้
เออ
บัดหามันบอกมาเขาสิบ่เผากูบ่
เขาว่าเป็นบ้าติ
เออ เขาว่าเป็นบ้านะแม่
โอ้ สมัยก่อน
เออ สมัยก่อน
มาอีกเด้ งวดนี้มาอีก
บาดนี้งวดนี้มาอีกบาดนี้
ฝันว่าหยังก่อ
ฝันว่าไปขึ้นทางเทิง อันมอเตอร์ไซค์ โอ้ อันเบอร์โทรศัพท์เสีย
738
แม่น
บ้านเลขที่แม่ 138
แม่น
เอ้า
บ้านเลขที่ละ 138 ไปขึ้นทางเฮือนเขา
738
ก็มาอีกตัวเนาะ เจ็ดกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันน่ะ
เออ ไม่แน่นะแม่เนาะ
แม่น ไปขึ้นทางเฮือนเขา
เอา FC ถ้ามักก็ลองพิจารณาดู 738 กับ 138
กับ 138
โอ้
นั่นล่ะ
คือคักแท้ละแม่
ไปเต้นบอกเขาแม่
พูดใหม่คือใหม่เนาะแม่เนาะ
พูดเรื่องเก่า
ครับผม
มันก็ FC มาอ่านฝันว่าโทรศัพท์เจ้าของเสีย
ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเรื่องเก่าที่แม่มาเล่าให้ฟัง
แม่น มาเล่าให้ฟังแล้ว
ไปเผลอปากบอกบ่แม่
มันก็ออกอีหลี
ออกอีหลี
เออ
บาดนี้มานั่งคิด อุ้ย กูคือเว้าคักแท้
เออ
มาหามันบ่ออก เขาสิว่ามาเผากูบ่ ทั้งเฮือนทั้งซาน ไปบอกเขาขายเบิดแหม
หลุดปากบอก
เออ
มันเผลอออกไป
มันเผลอออกไปแหม
บ่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจพูด
บ่ได้ตั้งใจเด้ บ่ได้ตั้งใจ บัดห่าน่ะมาคิดทีหลัง กูคือเว้าคักแท้วะ
แต่มันออกจริงๆ
ออกอีหลีบาดนี้ โอ้ย เจ้าของก็ เออ แล้วไปมันออกเนาะ
ตัวไหนนะ งวดนั้นออกตัวไหนแม่
138 มันออกข้างล่างอีก 38 อีก สองตัว
โอ้ มันจะไม่ครบรอบป่ะแม่
ก็ครบรอบก็บ่จัก แต่ว่ามันออกน่ะ มันออกน่ะ 138 สามตัว
เออ
แล้วก็มาออก 38 อีกสามตัว
เออ
บอกจันจิราก็บ่ไปซื้อ บ่มีใครไปซื้อจักคน ย้านเขาเอาแม่ไปหั่นล่ะ ผู้ใดก็ได้
โอ้ ครับผม สมัยก่อนนี่คือแม่นเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นเลย แม่นมาตลอดนั่นน่ะ
เออ บอกจนเขาว่าบ้าบ่
แม่นตลอดจนว่าซื้อที่นี่เซ็นนี่จนได้เต็มนี่
เอา
แม่นตลอดเลย
แม่นั่งลงก่อนบัด
เออ แม่ แม่ใจเย็นๆ แม่
ก่อนบัดนี้
เออ ที่แม่
แม่ใจเย็นๆ
เอาให้เราทงแล้วเขาจะโอนให้
ครับ
กี้มันก็บ่แพง
ตะกี้มันบ่แพง มันเว้ากันได้นะ
เอาก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผม แม่ควงฟ้าเนาะ 738 138 เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
138 นี่ไปดูเอาเด้อ แต่ความฝันแม่คือ 738
ความฝัน แต่ว่าได้ขึ้นเฮือน คือเพิ่นสิบอกว่า 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน
ครับผม ไม่แน่เด้อแม่เนาะ
โทรศัพท์เสียแหม
ครับผม
แม่น จังว่า